เราสิใส่เครื่องปรุงลงไปในนี้เลยเนาะค่ะ ใส่พริก ใส่ผงนัว น้ำตาล รสดีใส่ลงไปเลยค่ะ เต้าเจี้ยวเทลงไปเลยค่ะ ซอสน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอแต่น้ำมันร้อนเนาะค่ะ จะใส่ผักลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ บัดนี้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
ผัดผักขมเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยจ้า
ผัดผักขมเต้าเจี้ยวน้ำมันหอยพี่น้อง หน้าตาน่าทานไหมเนาะ ครับผมก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันนะพี่น้องเนาะ EP นี้ปิดไว้ส่ำนี้ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ